สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องของโครงการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาท ซึ่งตอนนี้รัฐบาลก็ยืนยันแล้วนะคะ เดินหน้าทั่วไทยได้รับแน่นอน ถ้าหากว่าใครที่มีอายุเกิน 16 ปีขึ้นไป เพียงแต่ว่าจะต้องไม่มี 3 ข้อนี้นะคะ นั่นก็คือสำหรับโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทที่หลายๆคนก็รอคอยอยู่นะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยเราจะได้รับเงินกันหรือเปล่า ซึ่งล่าสุดทางภาครัฐก็มีการออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ายังไงแล้วจะมีการแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนแน่นอน พร้อมทั้งกำหนดวันลงทะเบียนนะคะว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปี 2567 นั่นก็คือช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมสิงหาแล้วก็กันยายนนั่นเองนะคะส่วนกำหนดการโอนเงินพี่น้องประชาชนก็จะได้รับแน่นอนในช่วงไตรมาสที่ 4 ก็คือเดือนตุลาคมพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคม 2567 นี้นั่นเองนะคะ แต่สำหรับเงื่อนไขของโครงการ Digital Wallet ซึ่งตอนแรกใครก็ตามที่มีสัญชาติไทยแล้วก็มีอายุเกิน 16 ปีขึ้นไป จะได้รับเงินดิจิตอล 10,000 บาทกันทุกคน แต่ช่วงหลังก็มีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขนิดนึงนะคะ นั่นก็คือเราต้องเช็คเลยว่าเราอยู่ใน 3 ข้อนี้หรือเปล่า นั่นก็คือข้อ 1 ต้องมีรายได้เกิน 840,000 บาทที่แสดงต่อกรมสรรพากร ซึ่งตรงนี้เนี่ยได้ตัดจำนวนผู้ที่มีรายได้เกินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือเมื่อปี 2566 ใครที่ยื่นแบบภาษีเมื่อช่วงต้นปี 2567 นี้นะคะ แล้วก็มีรายได้เกิน 840,000 บาท ไม่ได้จำเป็นเฉพาะเงินเดือน บางคนอาจจะเงินเดือนไม่ถึง 70,000 แต่ว่ามีรายได้อื่นๆ ซึ่งรวมทั้งปีแล้วเกิน 840,000 บาท ตรงนี้ถือว่าเราไม่ได้รับเงินดิจิตอลแน่นอนนะคะ ส่วนกลุ่มที่ 2 ที่ถูกตัดสิทธิ์นั่นก็คือจะเป็นกลุ่มผู้มีเงินฝากรวมเกิน 500,000 บาทนะคะ ในบัญชี ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังก็ได้มีการบอกว่าได้ตัดจำนวนผู้ที่มีเงินฝากรวมเกินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเขาใช้เกณฑ์ณวันที่ 31 มีนาคม 2567 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนวันที่ 31 มีนาคม 2567 ใครที่มีเงินฝากในบัญชีทุกบัญชีรวมกันนะคะ แล้วเกิน 500,000 บาทตรงนี้เนี่ยถือว่าถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วเรียบร้อย แต่สำหรับคนที่มีเป็นสลากออมสินอันนี้เขาจะไม่นับนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเช็คเลย เพราะว่าบางคนเนี่ยมีการให้เพื่อนให้ญาติพี่น้อง หรือให้คนที่อยู่ต่างประเทศโอนเงินเข้ามา ก็เลยทำให้เงินในบัญชีของเราเนี่ยมีเกิน 500,000 บาทตรงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เงินเรา เขาก็ตัดสิทธิ์เราไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ลองเช็คดูสำหรับกลุ่มที่ 3 นะคะ นั่นก็คือจะเป็นกลุ่มคนที่มี อายุเกิน 16 ปีขึ้นไป ก็คือหมายความว่าเราจะต้องเกิดก่อนวันที่ 1 ตุลาคม 2551 อันนี้เช็คได้เลย เพราะว่าทางกระทรวงการคลังก็มีการแจ้งมานะคะว่าจะนับอายุก็คือณวันที่มีการเปิดให้ลงทะเบียน เพราะฉะนั้นใครที่เกิดก่อน 1 ตุลาคม 2551 ตรงนี้ได้รับทุกคน แต่เงื่อนไขข้อที่ 3 ถึงแม้ว่าเราจะมีอายุ 16 ปีบริบูรณ์แล้วนะคะ มีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิตอลวอลเล็ตแต่คนที่อายุ 16 ปีก็ยังไม่อยู่ในฐานภาษีแน่นอน เพราะฉะนั้นเราจะได้ทุกคนไหม ก็คือเด็ก 16 ปีบางคนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ฝากเงินไว้ให้ตั้งแต่เด็กๆขึ้นมาจนถึงอายุ 16 ปีทำให้มีเงินฝากเกิน 500,000 บาท เพราะฉะนั้นเด็กที่อายุ 16 ปีบริบูรณ์ถึงแม้ว่าจะมีสิทธิ์ได้รับ แต่มีเงินฝากเกิน 500,000 บาทตรงนี้ก็ถูกตัดสิทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นเราเช็คตัวเราด่วนเลยว่าเราอยู่ใน 3 ข้อนี้หรือเปล่า ถ้าหากว่าเรามีคุณสมบัติอยู่ใน 3 ข้อนี้เราก็จะถูกตัดสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถ้าหากว่าไม่แน่ใจในคุณสมบัติ 3 ข้อนี้ของเราเองก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้ เดี๋ยวระบบเขาจะไปคัดกรองคุณสมบัติของเราอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะแจ้งผลให้ทราบโดยอัตโนมัตินะคะ แต่ณเวลานี้ยังไม่มีการเปิดให้ลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถ้าหากว่าใครได้ลิงก์หรือว่าได้ข้อมูลมาว่ามีการไปกรอกข้อมูลตรงนั้นตรงนี้เพื่อที่จะรับเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท ตรงนี้เป็นมิจฉาชีพนะคะ อย่าหลงเชื่อโดยเด็ดขาด เพราะว่าทางภาครัฐยังไม่ได้มีการเปิดให้ลงทะเบียนแต่อย่างใดค่ะ ส่วนผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือว่าเป็นกลุ่มเปราะบาง หลายๆคนสอบถามเข้ามาว่าจะทำยังไงนะคะ ตรงนี้ให้รอฟังการแจ้งประกาศจากทางภาครัฐอีกครั้งหนึ่งว่าระบบการลงทะเบียนเนี่ยจะเป็นอย่างไร ผู้นำชุมชนหรือว่าอาสาสมัครในพื้นที่เดี๋ยวเขาก็จะมาแจ้งหรือว่ารอสอบถามจากเขาก็ได้นะคะ โดยทางภาครัฐจะมีการประกาศสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนแล้วก็กลุ่มเปราะบางอีกครั้งหนึ่งว่าจะทำยังไงแต่ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีระบบมาแจ้งให้เราแน่นอนว่าต้องทำแบบไหนนะคะ ซึ่งสำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารเกี่ยวกับการรับเงินดิจิตอล 10,000 บาทมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ